ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เท้งนำทัพพรรคพรรคประชาชนนะครับตั้งเป้าปี เจ็ดสิบ สร้างรัฐบาลพรรคเดียวแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้พรรคก้าวไกลเปลี่ยนเป็นพรรคประชาชนและนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสาม สสนะครับไม่มีแตกแถวนะครับเดินเข้าพรรคประชาชนทั้งหมดเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเดินหน้าต่อสู้และนำทัพอย่างเต็มตัวเท้งนะครับนำทัพเปิดตัวพรรคประชาชนลั่นเดินหน้าสร้างรัฐบาลพรรคเดียวแห่งการเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ ขณะเพื่อนธนาธร ขณะเพื่อนซี้ธนาธรนะครับนั่งเลขาธิการพรรคแถลงเสียงสั่นเครือพร้อมปั้นพรรคเข้าทำเนียบด้านสิริกัญญาออกตัวแก้ข่าวไม่อยากเป็นหัวหน้าพรรคแต่เป็นคนเสนอชื่อณัฐพงษ์เองเมื่อเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาที่อาคารตึกไทยซัมมิตการประชุมสสอดีตพรรคก้าวไกลซึ่งย้ายไปสังกัดพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลเนี่ยมีมติเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นพรรคประชาชนโดยณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิได้รับการเสนอชื่อเป็นหัวหน้าพรรคและนายสราวุฒิสราสรายุทธใจกล้าอดีตผู้อำนวยการพรรคก้าวไกลและหนึ่งในสองเพื่อนซี้ของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้รับการเสนอชื่อเป็นเลขาธิการพรรคภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมนายณัฐพงษ์พร้อมด้วยนายสรายุทธนะครับใจรักนะครับนางสาวสิริกัญญาตันสกุลและนายพริศวัชรสินธุร่วมกันแถลงข่าวโดยนายพริศเนี่ยระบุว่านับไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าพวกเราฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วในนามพรรคประชาชนวันนี้อดีตสสพรรคก้าวไกลทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนที่ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและสกสิบเอ็ด คนจากพรรคก้าวไกลรวมถึงแนวร่วมเครือข่ายทั่วประเทศมาชุมนุมกันเพื่อตกลงกันจะเดินหน้าต่อขับเคลื่อนและผลักดันการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ในนามของพรรคประชาชน เหตุผลให้เลือกชื่อพรรคประชาชนนั้นเรียบง่ายเพราะเราต้องการเป็นพรรคการเมืองโดยประชาชนเพื่อประชาชนและเดินหน้าสู่การสร้างประเทศไทยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเราเชื่อว่าระบอบประชาธิปไตยคุณค่าสูงสุดอยู่ที่ประชาชนสถาบันการเมืองทุกสถาบันควรยึดโยงกับประชาชนถูกตรวจสอบโดยประชาชนและดำรงอยู่อย่างมั่นคงและชอบธรรมด้วยการยินยอมพร้อมใจของประชาชน สัญลักษณ์นะครับของพรรคที่ใช้ชื่อภาษาอังกฤษจะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะครับมุมกลับต่อยอดจากแนวคิดเดิมของพรรค อนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลวันนี้ที่ประชุมมีมติแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคห้าคนคือ หนึ่ง นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นหัวหน้าพรรค สอง นายสรายุทธใจรักเป็นเลขาธิการพรรค สาม นางสาวชุติมาคชพันธ์เป็นเป็นเหรัญญิก สี่ นายณัฐพล ณัฐวุฒินะครับโทษทีครับนายณัฐวุฒิบัวปทุมนะครับอดีตรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นกรรมการที่จะมาดูแลทะเบียนของพรรค ห้า นายวิจารณ์ชาวพัฒนพงศ์เป็นกรรมการบริหารพรรคโดยมีภารกิจนะครับมุ่ง มุ่งมั่นเชิญชวนประชาชนและอดีตสมาชิกก้าวไกล หนึ่งแสนคนเนี่ยส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงการเมืองในบทถัดไปสามารถสมัครสมาชิกผ่านเว็บไซต์ที่ตั้งเป้าหมายให้ทะลุ หนึ่งแสน คนและร่วมบริจาคให้กับพรรคอีกช่องทางหนึ่งซึ่งตั้งเป้าหมายให้ทะลุ สิบ ล้านคนโดยเร็วที่สุดนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของพรรคประชาชนได้ผ่านช่องทางออนไลน์ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ สิบ สิงหาคม สิบ สิงหาคมจะจัดกิจกรรมทั่วประเทศและเปิดรับสมัครสมาชิกและรับบริจาคโดยในกทมจะจัดใหญ่ที่สเตเดียมวันบรรทัดทองขณะที่นายณัฐพงษ์แสดง กล่าวว่าเราแสดงให้เห็นว่านะครับขบวนการทำให้พรรคประชาชนเป็นสถาบันการเมืองสืบต่ออุดมการณ์พรรคตั้งแต่อนาคตใหม่และก้าวไกล วันนี้จากที่ตนได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคพยายามพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมาว่าภารกิจของตนและพวกเราจากนี้เรามีภารกิจสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าและต้องนะครับจะต้องนะครับเป้าหมายให้ยิ่งสูงขึ้นและนอกจากเป็นพรรคอันดับหนึ่งในปี สองห้าหก เป้าหมายขั้นต่ำของเราเราอยากจะชนะเลือกตั้งโดยสามารถเป็นรัฐบาลพรรคเดียวนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรา นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับที่ยืนยันว่าวันนี้นะครับพรรคประชาชนเดินหน้าต่อสู้อย่างแน่นอนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ